คุณชอบ challenge อาหารสุดแปลกหรือเปล่า ต้องนี่เลย อาหารสุดแปลกที่คุณก็คิดไม่ถึง ไงเพื่อน วันนี้เราจะมาทำอะไรสนุกกันมา นี่นี่นี่อย่าทะเลาะกันสิ ฉันมีนี่วงล้อแห่งโชคชะตา
หืม
ที่จะทำให้เราได้อาหารสุดแปลกไปลอง เป็นยังไงดีมาก ให้ชะตาเป็นตัวกำหนดกันเลย มันทำอะไรของมันอ่ะ เอาล่ะได้เวลาเริ่มกันแล้ว หมุนเลย ระหว่างที่รอเราก็มาเป่าเย้งชุบว่าใครเริ่มก่อนกันได้เลย มามามาโอ้มาตินแล้วก็สู้ โชคดีนะไอ้พวกบ้า <laughs> งั้นก็ได้ ปั่นกับ มะกอก ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูแหวะ แหวะทำไมต้องเป็นเราด้วยอะ รสชาติมันต้องเหมือนกินพิซซ่าหน้าโอลีฟปั่นเลยอะ ไม่อร่อยเลย นี่แกไม่ทำให้ฉันกินง่ายขึ้นเลยนะ รอบต่อไปเป็นของ ชาลีและเมลิซ่าทอดขิงขิงทอด เย้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย มันไม่ตายใช่ไหมะอืมก็อร่อยดีนะเธอ แหวะอร่อยที่ไหนกันล่ะฉันจะอ้วก เฮ้ยร้อนท้องหมดเลยอะ กำลังอร่อยเลยอ้าวหมดซะละโธ่ แหวะ ปากฉันเหม็นกลิ่นขิงเต็มไปหมดเลยอะแหวะ ต่อไปกันเลยทั้งสองจะได้อะไรกันนะ อือหือดูหน้าแต่ละคนสิ โอ้ปั่นแล้วก็ช็อกโกโอ้ไม่แฮมเบอร์เกอร์ แม่ดวงดีจริงๆอ่ะ เย้ยฉันต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ปั่นเหรอเนี่ยทำไมต้องเป็นเราอีกแล้วเอาลงไปเลย แล้วก็มาดูว่าจะออกเป็นยังไง เบอร์เกอร์สมูทตี้ ใส่หลอดหน่อยเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะนะ เย้ยไม่ดีขึ้นเลยอืมฉันไม่อยากกินเบอร์เกอร์ไปอีกนานเลยอะ นี่เอาหน่อยไหมล่ะแหวะไปไกลๆเลยนะ ต่อไปแกจะได้อะไรกันนะ <laughs> หัวหอมสด แหวะ
Yay!
นี่แหละที่เขาเรียกว่า challenge เลยล่ะ แบ่งครึ่งเลยนะ yes โชคเข้าข้างเราแล้ว
Yay!
ถ้าจะกินก็หลับตาไว้ก่อนถ้าไม่อยากร้องไห้ น้ำตาฉันซึมออกมาแล้ว <laughs> ตลกดีจังเลยพวกแกเนี่ย เฮ้อหัวเราะไปเถอะแกจะโดนดี ไหนมาดูสิว่าคนที่หัวเราะเยาะคนอื่นจะได้อะไร เหรอมัชเมลโล่ ย่าง ไม่ทำไมอ่ะ ว้าวโชคดีฝุดๆอืมอร่อยแน่ อืมอารมณ์ดีสุดๆขอบใจนะพวก challenge ยังไม่จบหมุนต่อไปไอ้หนู ไข่ดิบไข่ดิบปั่นให้ตายสิ คิดซะว่าเล่นกล้ามแล้วกันนะพวกเรากำลังเสริมโปรตีนให้เพื่อนๆอยู่พอดี เออฉันจะอ้วก อืมมันมันก็ไม่ได้แย่นะ กินหมดเลยดีกว่าจะได้กล้ามขึ้นอ่ะ อร่อย อยากรู้จริงๆว่าใครจะโชคดีถึงสองครั้งติดหรือเปล่า ทีนี้เป็นปลาแซลมอนดิบแหมอันเนี้ยเหมาะกับคนชอบซาชิมิสุดๆโหยซูเธอชอบใช่ไหมเนี่ยดู happy เชียว มาตินนิดเดียวฝืนกินไปก่อน แหวะเนื้อมันหยุยๆอะแต่ก็โอเคเกือบกลืนก้างไปแล้วเชียว ทีนี้ตาเมเลซ่าและก็ชาลีอีกครั้งหนึ่งและพวกเขาก็ได้แตงโม ย่างเออยังไม่เคยกินแตงโมทอดมาก่อนเลย กลิ่นแปลกๆ แหวะใครที่ไหนไม่เคยลองก็ไม่ควรอย่างยิ่ง กินแบบดิบๆนั่นแหละดีแล้ว เออคือว่านี่ฉันต้องกินจริงๆใช่ไหมอะแต่ในเมื่อมันเป็น challenge ก็ต้องกินให้หมด ได้อะไรก็ต้องกินอันนั้น ต่อไปจะเสียเวลาไม่ได้มาทำ challenge กันต่อเลย ไหนหมุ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 นยังไงให้ได้ของดีขอเนื้อขอไก่ทอดที่เธอ ฮะอะโวคาโดทอด
อืม
น่าอร่อยล่ะ แต่สภาพมันดูไม่ได้เลยอะ แต่ลองกินหน่อยเผื่ออร่อยก็ได้นะ เออฉันว่ามันก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่อยากกินอีกแล้วอะ เฮ้ยนี่มันฆ่ากันชัดๆเลยนี่นา challenge เนี้ย <laughs> กินไปอยากร้องไห้ไปแม่ครับช่วยผมด้วย กินเข้าไปสิลูกอาโวนะมันมีประโยชน์กินสดๆดีกว่านะเออ Hey! Hey! ต่อไปจะทำให้รายการของเราร้อนมากขึ้น ฮะพริกสด นี่มันอะไรกันเนี่ย ชาลีฉันทำไม่ได้อะ ฉันก็ไม่อยากทำแต่ว่าเราเลือกได้ที่ไหนกันน่ะ นี่นะเฮ้ยแกจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมะมาเลย เฮ้ยร้อนเผ็ดเผ็ด เอ่อให้ผู้ชายทั้งสองคนนี้ชนะไปเลยจ้า ตอนนี้ก็ตาสาวๆแล้ว สาหร่ายปั่นเหรออือหือน่าแหวะ หรือมันจะอร่อย ไม่ต้องลองทายนี่เลยเธอกินมันเลยจ้า อีดูสินี่ฉันจะท้องเสียหรือเปล่าอ่ะนี่มันไม่จริงใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยแค่เห็นฉันก็อยากจะอ้วกแล้วอ่ะ มากินกันเลย ดูสีหน้าสาวๆแล้วน่าอ้วกมากๆใครอยากลองสมูทตี้แบบมีสารอาหารครบถ้วนอย่าลืมลองสูตรนี้อยากลองไหมล่ะ เฮ้ยไม่เอา แล้วใครต่ออ่ะอืมฉันลืมไปแล้วแฮะ อ๋อทำไมเราไม่ลองทั้งหมดสี่คนพร้อมกันไปเลยอ่ะ อ๋อแบบนั้นก็โอเคนะ และนี่คือสิ่งที่พวกนายสี่คนต้องกิน ปลาหมึกสด คนบางกลุ่มเขาก็ชอบกินของสดๆกันนะ ลองดูสิอาจจะอร่อยกว่าปลาหมึกสุกก็ได้ อืมไหนฉันขอลองก่อนเลย เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ เออไม่ไหวขอสลบก่อน เอาละงั้นฉันจะลองบ้างเพื่อชัยชนะ เฮ้ยสูเธอกินเข้าไปได้ยังไงอะ ฉันว่ามันก็อร่อยนะเหนียวเหนียวเหมือนเคี้ยวยางรถยนต์ดีอะ มาเลยไอ้ยางรถยนต์ฉันจะกินแก เย้ยเหนียวเหนียวติดฟันอีกต่างหาก มันดิ้นอยู่ในปาก อุ๊เฮ้ยหัวมันออกมาแล้วไปโลด นั่นสิฉันก็ด้วยเฮ้ยไม่ทันแล้ว
หืม
เอ้าเป็นอะไรกันน่ะท้องอ่อนขนาดนั้นเชียวเหรอสู้ฉันก็ไม่ได้
อือฮึ
แหมติดใจขอเบิ้ลอีกจาน คุณชอบไอเดียของเราไหมคอมเมนต์เลยว่าคุณชอบ challenge อันไหนมากที่สุดแล้วกล้าลองเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า
ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆ จากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ